น้อมกราบนมัสการหลวงปู่สมณะโพธิลักษณ์ท่านสมณะสิกขมาศด้วยความเคารพอย่างสูง กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูง กราบคารวะผู้รู้ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้พี่อ้อยขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องกิเลสมาชวนให้คิดไปอีกในเรื่องของของการป่วยอีกแล้วค่ะ ลักษณะที่ที่มันจะมาชวนให้เราคิดท้อคิดน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าการตาระคายเพราะมันหนักแล้วมันก็ พยายามตรงนี้แต่ก็พยายามคิดแบบว่าเออ สอนมันว่า ก็ทำมาก็รับไปมันก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันอยากแล้วมันก็ทุกข์แล้ว แล้วที่เองเป็นอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรล่ะ เองกินอะไรเข้าไปเองก็ต้องสังเกตเพราะว่าเองเอากล้วยไปปั่นใส่ผลไม้ไอ้ผักสดนั่นน่ะตั้งสองลูกแล้วเองก็กิเลสกามของของ ของเองที่เองกินนั่นไงเห็นไหมไอ้ผลไม้นั่นน่ะไอ้ที่ใส่แก้วมังกรไปนิดนึงอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่เองก็ไปยะไปกินไอ้นี่ไง ลองกองอีกไงที่ที่เองว่าไม่กินแล้วทีนี้ก็ยังเก่งก็ยังไปตอดกินลูกหนึ่งน่ะแล้วเองก็ใส่ในผลไม้ไปลูกหนึ่งน่ะเห็นไหมมันก็มีอาการอย่างนี้ก็บอกบอกเองแล้วก็ให้ตัดผลไม้ออกไปเลยให้มีแค่นี้เรื่องของตาของเองแล้วเองจะมาตีโพยตีพายอะไรก็สอนมันไปแบบนี้ทั้งคืนแล้วมันก็เช้ามาวันนี้มันก็รู้สึกว่ามันมันลืมตายากมากก็เลย มันก็เลยมาลักษณะเออไม่ไม่ เหมือนแบบท้อแท้ตายเถอะอะไรเงี้ย ก็เราเออมันได้ตายนั่นแหละ เพราะว่าไอ้ที่ว่ามันจะหายมันก็ไม่หายแหละเพราะว่าการเจ็บป่วยของทุกคนเองคิดดูนะคนอื่นที่ทุกคนอะเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายใช่ไหม เองก็ผ่านมาเกิดแล้วไงแก่แล้วไงตอนนี้กำลังเจ็บก็เหลือตายมันก็ได้ตายอยู่ดีไม่ต้องรีบตายหรอก เดี๋ยว ใช้กรรมหมดวิบากหมด วันไหนความตายเขาก็มาให้เองไม่ต้องไปทวงหรือว่าไปขอเขาหรอก อยู่กับมันอย่างนี้แหละ อยู่แบบ เหมือนคนตาบอดก็บอดไปเอ้า ก็ทำไมก็มันทุกข์แล้วในสังขารที่มันเป็นอยู่มันเลือกไม่ได้เองจะอยู่แบบอยู่ด้วยด้วยกายสังขารที่มันทุกข์แล้วใจเองเป็นสุขหรือว่าเองจะอยู่ด้วยกายสังขารที่มันทุกข์ แล้วเองก็ใจทุกข์อันไหนมันทุกข์กว่ากันอันไหนมันแย่กว่ากันล่ะ ก็คิดดูแล้วกัน จะเลือกเอาอะไร ก็ทำได้เท่าที่ทำ ลืมได้ก็ลืมลืมไม่ได้ก็หลับตา ลืมได้นิดนึงก็เดินไปลืมไม่ได้ก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวพอลืมตาได้อีกก็ค่อยไป ก็อยู่อย่างนี้ดูสิ ว่ามันจะตายไหมมันจะทุกข์มากไหมเท่าที่เขาให้นี่แหละ เขาให้เห็นตอนไหนก็เห็น เขาไม่ให้เห็น ก็อยู่อย่างนี้แหละดีกว่าไหมแล้วไม่ต้องมาสอนอะไรอีกพอแค่นี้เถอะผ่านมาก็รับหนักมากกว่านี้อันนี้มันก็เบาบางลงเยอะแล้วถึงแม้มันจะยังไม่ได้ดังใจแล้วความที่อยากได้ดังใจน่ะ มันเป็นยังไงข้ามภพข้ามชาติติดมาเป็นนิสัยสันดานคิดอะไรก็อยากจะได้ให้ได้ดังใจกับคนนี้ก็อยากให้ได้ดังใจ กับหลานนี้เขาทำอะไรให้ช้า ก็อยากให้ได้ดังใจ ก็เองก็ออกจากทุกข์ไม่ได้เองจะปรับสมดุลแค่ไหนมันก็ไม่ได้ถ้าใจของเองไม่ได้เองต้องวางทุกเรื่อง เองต้องปล่อยทุกเรื่องเข้าใจไหมจะได้ไม่ต้องทุกข์อะไรแบบนี้ ก็พยายามสอนมันอย่างนี้ มันกิเลสมันก็เลย มันก็เลยยอมยอมแล้วก็เงียบไปค่ะคุณรู้ ก็ส่งการบ้านประมาณนี้ขอปัญญา และสัมมาทิฏฐิจากสมณะและคุณรู้ด้วยค่ะ
เอ้าพี่อ้อยไม่ได้ป่วยคนเดียวนะนะคะพี่อ้อยรู้ไหมคนป่วยทั่วโลกเนี่ยพี่อ้อยว่าเยอะไหม เยอะไหม
เยอะค่ะคุณรู้
เออและคนป่วยหนักๆพี่อ้อยว่าเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะพี่ชายกิฟเองก็ป่วยนี่กิฟมาหาพี่ชายนะเนี่ยป่วยหนักเหมือนกัน ตับแข็งไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะร่างกายไม่ค่อยรอดแล้วไม่ใช่แค่ร่างกายไม่ค่อยรอดนะ จิตใจอีก พี่พี่อ้อยว่าจิตใจเขาจะเป็นยังไงไม่ได้เรียนธรรมะมาซะด้วย
ก็คงจะแย่หนักค่ะคุณรู้
เออ เออเป็นไงแล้วของพี่อ้อยได้เรียนธรรมะมาด้วยได้เปรียบไหม
ได้เปรียบค่ะคุณรู้
เออแล้วเป็นไงกิเลสยังจะมาตีตัวเองยังจะมาหดห่อห่อเหี่ยว เป็นไง ทำคนทั้งโลกที่เขาป่วยต้องต้องเป็นไงตาม
ห่อเหี่ยวตามค่ะทีแรกก็ ก็จะเหมือนจะไปตามมันก็เลยนึกถึงคำพูดของน้องกบที่ว่าพี่อ้อยน่ะเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทันกิเลสก็คือช้าเราไม่แววไวแล้วเราก็ไปตามมันน่ะพี่อ้อยก็เกือบตามมันว่าเออท้อใจแล้วก็จะไปตามมันร้องไห้แล้วก็หมดหวังแบบแบบ แบบท้อไปทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยดึงสติกลับคืนมาตรงเนี้ยค่ะว่าสอนมันนะคะคุณรู้ก็ได้เท่านี้ค่ะ
อ้าวนั่นแหละสู้ไปหน่อยร่างกายนะนะความเจ็บป่วยนะมันจะหายก็ได้มันจะไม่หายก็ได้ เราต้องกล้ารับนะป่วยแล้วไง เออถ้าชาตินี้ไปต่อไม่ได้แล้วไง ก็ไปต่อชาติหน้าไง หรือยังไม่พร้อมไม่อยากไปอยากอยู่ใช่ไหมหรือว่าไง
พร้อมค่ะคุณรู้
เออดังนั้นต้องพร้อมรับไม่ใช่รับแต่พี่อ้อยหรอกกิฟเองและพี่น้องทั้งหมดเองก็ต้องรับ พอมันป่วยเข้ามาจริงแล้วเราต้องกล้าอ่าตายแล้วไงอ่ะเออสูงสุดก็แค่ตาย ลดเรียนลดกิเลสมาแล้วตายแล้วไง ไปเกิดใหม่เกิดใหม่ก็ทำความดีต่อแล้วไง อยู่ก็ได้ตายก็ได้ต้องรับให้ได้ กิเลสมันจะบอกอะไรกิเลสมันไม่อยากตายหรอกกิเลสมันไม่อยากป่วยมันอยากหาย หายแล้วไง วันใดวันหนึ่งก็ต้องตายลงถูกไหมถึงเราจะหายโรคตอนนี้ อนาคตเราแก่ไปเราป่วยไปอนาคตเราก็ต้องตายอยู่ดี แค่ตายเร็วหรือตายช้าแค่นั้นเอง ยังไงมันต้องไปเกิดใหม่อยู่แล้วแค่จะไปเกิดใหม่ช้าหรือเร็วแค่นั้น จะมาเศร้ามาซึมมาโน่นมานี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเศร้าซึมได้อะไรขึ้นมา
ไม่ได้ค่ะคุณ
หืม มันก็ได้ดิ มันได้แรงเหนี่ยวนำเศร้าเป็นเพื่อนนะดิได้ฟังฮิปโปได้ฟังเดอะหมูเด้งไหมเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ได้ฟังค่ะ
ฮะ ไม่ได้ฟังหมูเด้งเลยเออเอาไม่ได้ฟังหมูเด้งจะให้ไปดูหมูเด้งหน่อยก็ดูไม่ได้ตาป่วยใช่ไหม
ค่ะ
โอเค เนี่ยพลังชีวิตจิตวิญญาณพลังชีวิตมันปลุกมันขึ้นมาหน่อยดิจิตวิญญาณพลังชีวิตมันห่อเหี่ยวมากเลย เออแล้วกิฟเข้าใจ กิฟอยู่กับแม่มาด้วยอยู่กับพี่มาด้วยพลังชีวิตมันตกไงเนี่ยเหมือนที่พี่อ้อยเป็นนี่แหละพอพลังชีวิตมันตกพลังชีวิตมันไม่พร้อมที่จะไปต่อไงโอ้มาดูพลังชีวิตแม่นวลนะตอนนั้นตกตกเหมือนพี่อ้อยนี่แหละแต่พอพลังเรียกจิตวิญญาณเขาเรียกอะไร เรียกความตื่นขึ้นมาเรียกพลังชีวิตขึ้นมาพร้อมที่จะสู้ไปต่อ ไปต่อก็ได้ ตายก็ได้ต่อชีวิตได้ยาวเลยจากนั้นพอสักพักนึงอ่ะกิเลสเข้าพลังชีวิตตกอีกพอพลังชีวิตตกอีกกิเลสเล่นงานไปต่อไม่ได้เป็นไงทีนี้
ก็ตายค่ะ
ใช่มันมีแค่นี้แหละดังนั้นเนี่ยชีวิตเรามันไม่ได้เลือกได้มากหรอกนะดังนั้นเนี่ยแต่ไอ้ที่เราเลือกได้ ไอ้ที่เราเลือกได้มากเลยไอ้เลือกตายเลือกอยู่เนี่ยเราเลือกไม่ค่อยได้หรอกแต่ไอ้ที่เราเลือกได้คืออะไรเออเลือกล้างกิเลสไงตายแล้วไง ตายก็ไปล้างกิเลสต่อชาติหน้า อยู่แล้วไงถ้าเขาให้อยู่ต่อก็ดีดิได้อยู่กับเพื่อนนี่เห็นไหมได้ฟังธรรมะได้ฟังการลดกิเลสโน่นนี่นั่น ดังนั้นนี่อย่างอื่นต้องไปห่วงไหม สมบัติโน่นนี่นั่นหรือครอบครัวหรือโน่นนี่นั่นลูกก็โตแล้วต้องไปห่วงไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่มีเราเขาไปเองได้ไหมเขามีชีวิตต่อได้ไหม
ไปได้ค่ะ
เขาไปของเขาได้ไม่ต้องห่วงอะไรบนโลกใบนี้ ลูกก็พอเป็นพอไปแล้ว เออพี่ชายต้องห่วงไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ไม่ต้องห่วงใครบนโลกใบนี้ ดังนั้นเนี่ย พร้อมอยู่พร้อมตายและพร้อมไป ดังนั้นนี่วางเลยพี่อ้อย เสร็จแล้วก็ฟังเทศเลยวันๆโอ้ว่างไม่ต้องทำการทำงานแล้ว ฟังเทศฟังธรรมตามองไม่ได้แล้วไงหูฟังได้ ฟังไป ง่วงก็หลับหลับก็ตื่นมาฟังอีกฟังเสร็จง่วงก็หลับกินถึงเวลากินนอนถึงเวลานอนง่ายไหมเนี่ย
ง่ายค่ะ
ฮะเจ็บปวดใช่ไหมเจ็บปวดตรงไหนถึงเวลาเจ็บปวด เจ็บปวดที่นิ้วเป็นแผลเนี่ยเจ็บไหมอะปวดไหม
ไม่ค่ะนิ้วตอนนี้ไม่ไม่เจ็บไม่ปวด มันก็หนักก็ตรงตรงตานี่แหละค่ะ
อ๋อดวงตาหนักแล้วบอกแล้วให้เอาอะไรมาพอกได้ทำบ้างยัง
เมื่อวานนี้ก็เอาครีมมะกรูดมาหมักที่หัวที่ ที่แขนที่ขาหมดเลยค่ะ ทาให้หลานทาให้แล้วก็ ใส่พอกที่หัว
เอาบางทีมันไม่พอหรอกนะครีมมะกรูดนะมันเย็นไม่พอนะคะมันสู้ไอ้ มันมันเย็นไม่พอที่จะ เหมือนไอ้ผงพอกอะ ดินสอพองผสมผงถ่านอะไอ้ตัวนั้นจะเย็นกว่านะคะดังนั้นเอาเรียนรู้เอายาเก้าเม็ดที่มีก็หยิบมาใช้ ใช้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะอย่าไปหวังว่าโอ้ฉันจะหายเมื่อไหร่จะหายไม่ต้องคิดหรอก หายก็หายไม่หายก็ไม่หายนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าจะไม่มีเพื่อนกิฟก็ตายเหมือนกันเดี๋ยวกิฟก็ตายเป็นเพื่อนเหมือนกันเออจะตายเร็วตายช้าเป็นเพื่อนกันเหมือนกันโอเคไหมตายเป็นเพื่อนเหมือนกัน
ค่ะคุณรู้
ถามในห้องนี้ดูดิตายเป็นเพื่อนไหมอ่ะ ฮะ มีไหมใครตายเป็นเพื่อนอยู่ก็เป็นเพื่อนกันไป ตายก็เป็นเพื่อนกันต่ออีกมีไหม
มีมีค่ะป้าเขียวค่ะ
เป็นเพื่อนจ้ามันต้องตายอยู่แล้ว
มี
ค่ะ ตายก็ไปเปลี่ยนร่างใหม่ด้วยกันค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเพื่อนตายเต็มเลยเห็นไหมตายไปด้วยกันอยู่ที่ว่าใครจะตายเร็วตายช้าแล้วก็เกิดมาใหม่ด้วยกันเกิดเร็วเกิดช้าก็มาเจอกันอีกดังนั้นเนี่ยอยู่ก็อยู่ด้วยกันตายก็ตายด้วยกัน ดังนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนร่างเฉยๆเปลี่ยนร่างไปถอยเอาร่างใหม่มาแข็งแรงกว่าเกิดเดิมอีกเพราะเราลดกิเลสอะนะคะองค์ประกอบโดยรวมนะเราลดกิเลสเราเป็นคนดีขึ้น ภาพรวมมันก็จะได้อะไรที่ดีขึ้น ร่างใหม่ก็จะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอีก เออต้อง ต้องต้องเสียใจอะไรไหมเนี่ยฮะ
ไม่ค่ะคุณรู้
พลังชีวิตเศร้าส้อยจะให้ไปดูหมูเด้งก็ดูไม่ได้อีกไปดูหมูเด้งก็ดูไม่ได้ตาป่วยอยู่เนาะ <laughs> เอาพี่น้องใครจะคุยด้วยหรือส่งกำลังใจเอาค่ะเชิญ
เป็นกำลังใจให้น้องอ้อยนะคะน้องอ้อยสู้ๆนะคะ
พี่ส่ง
ใจเป็นประธานใจเป็นประธานค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องอ้อยนะคะสู้ๆค่ะผ่านโจทย์นี้ไปให้ได้นะคะสู้ค่ะ
ป้าเป็นกำลังใจให้น้องอ้อย อ้อยสู้ๆจ้าทำใจใจให้เบิกบานค่ะ
ส่งกำลังใจพี่อ้อยค่ะสู้ๆค่ะ
ครอบครัวแม่เพชรเป็นกำลังใจให้แม่อ้อยนะคะ ส่งกำลังใจน้องอ้อยด้วยค่ะ
พี่อ้อยสู้ๆค่ะ
ส่งกำลังใจให้อ้อยสู้ๆจ้ะ
พี่อ้อยสู้ๆค่ะ
พร้อมตายเลยค่ะน้องอ้อย
พี่อ้อยนะคะสู้ๆค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่อ้อยค่ะสู้ๆนะคะ
ส่งกำลังใจให้อาอ้อยสู้ไปด้วยกันค่ะฮึบฮึบฮึบเข้าไว้ค่ะ
อ่าเพื่อนเต็มเลยเห็นไหม
ค่ะกราบขอบพระคุณครูและพี่น้องทุกท่านมากค่ะสาธุค่ะ
<laughs> อ้าวสาธุค่ะท่านสมณะค่ะกับนิมนต์ค่ะ
อาตมารู้ดีว่าเมื่อญาติโยมให้กำลังใจกันแล้วต้องถึงคิวแน่ๆก็เลยเตรียมพร้อม โอ้ยกำลังใจโยมดวงใจนวลดินโพดเนาะฮึบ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 ว่าสั่นหวะ เนาะเป็นแต่มีแห้งเนาะ เออ อาตมาเห็นว่าอย่างนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยนึกถึงประโยคพ่อครูที่สำคัญคือ ทุกวินาที ทำความยินดี ให้มีพลัง ทุกวินาทีเป็นวินาทีแห่งบุญ นั่นก็หมายความว่าโยมอ้อย ถ้าโยมอยากมีความผาสุกกับสภาพเจ็บป่วยนะ โยมตีกรอบชีวิตให้เล็กลง ให้เล็กลงที่สุดเท่าที่จะเล็กได้เนาะ แล้วก็ทุกขณะที่ทำอะไรก็ตาม ให้พยายามทำความยินดีอยู่เสมอ โอ้ ยินดีที่เรายังมีโอกาสตื่นขึ้นมา ยินดีที่เราได้รู้จักตัวเอง ยินดีที่เราได้เห็นกิเลสนะ ยินดีที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลตัวเอง ขณะที่ทำอะไรก็ตามให้ตัวเองเนี่ย จะกินยาใส่ยาหรือทำแผลอะไรก็ตามนะ ให้มีความยินดีเกิดขึ้น ถ้าความยินดีไม่ มันเข้ามาอกุศลจิตเข้ามาก็ไล่มันไป ตัดมันไป สร้างความยินดีให้เกิดขึ้นเสมอเสมอต่อเนื่อง มันก็จะเป็นตัวเสริมพลังได้นะ พลังจิตก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว ขอเพียงโยมทำตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันทุกวันนะ ตั้งใจว่าต่อไปนี้ฉันไม่มีงานการอะไรมาก ฉันจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำความยินดีให้เกิดพลัง เติมพลังใจสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองนะ ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมขอบคุณ นอกจากสร้างความยินดีแล้วยังต้องขอบคุณ เอาสองอย่างก็พอ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ยังมีคนห่วงใย ขอบคุณกับอากาศหายใจที่ยังบริสุทธิ์สดชื่น ขอบคุณกับพืชผักผลไม้ที่เกิดมาเป็นอาหารของฉัน ให้ฉันได้กินอาหารบริสุทธิ์ไม่ได้ทำบาป ทำเวรทำภัย ขอบคุณทุกคนที่มาทำให้ฉันเห็นตัวตนของฉัน เอาล่ะ ฉันยังสู้ไม่ได้ขอวางไว้ก่อน เรื่องนี้ แต่เรื่องนี้ฉันจะพยายามสู้กับมัน ขอบคุณความเจ็บป่วยที่ทำให้เห็นสัจธรรม ทำให้ฉันเห็นความจริงว่าฉันยังอ่อนแอ ฉันยังท้อแท้ ฉันยังวิตกกังวล ฉันยังเหนื่อยหน่าย ฉันยังอยากยังใจร้อน ฉันยังเอาแต่ใจ เนี่ย พยายามพิจารณาอย่างนี้แหละนะโยมอ้อยนะ จะทำให้โยมนี่อยู่กับตัวเอง อยู่กับความเป็นจริง แล้วสุดท้ายมันจะค่อยๆไล่อกุศลจิตออกไป ตัดอกุศลจิตออกไปทีละน้อยทีละน้อย โยมก็จะมีแต่พลังของกุศลอยู่เสมอเสมอ ก็จะสร้างพลังจิตให้เข้มแข็งขึ้น มันก็จะส่งผลต่อร่างกาย ให้ทุกข์ทรมานน้อยลงนะ ดีไม่ดีมันส่งผลให้หายเลยก็ได้นะ บางเรื่องที่เล็กๆนะ ไม่สำคัญมาก หายได้ อาการเล็กๆบางอย่าง แต่อาการหนักๆอาจจะไม่หาย ก็เรื่องของมัน บอกว่าเป็นเรื่องของมัน เพราะฉะนั้นทำสองอย่างนั่นแหละ ทำความยินดีให้มีพลังแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ นี่จิตของเราจะมีพลังกุศลมากขึ้นมากขึ้น จะสู้กับภาวะที่มันลำบากยากเข็ญนี้ได้ โดยที่เรามีความสุขสบายใจนะ ลองทำดูนะโยมนะ สักวันหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาการบ้านมาส่งว่าทำแล้วผลเป็นอย่างไร ทำแล้วมันดีต่อใจอย่างไรนะทำให้เราสุขสบายขึ้นไหมอืมทำให้ชีวิตเรามันมันมองเห็นทางเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ไหมถ้าลองทำตามนี้ดูอ้าวลองดูนะสาธุ
ค่ะน้อมกราบขอบคุณท่านสมณะมากค่ะเดี๋ยวโยมจะน้อมนำมาปฏิบัติค่ะกราบสาธุค่ะ
ค่ะน้องกราบขอบคุณท่านสมณะค่ะอ้าวนะพี่อ้อยโชคดีนะโชคดีกว่าพี่ชายกิฟอีกพี่ชายกิฟไม่มีโอกาสนะเนี่ยกิฟอยู่ใกล้นะเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนพี่อ้อยนะเห็นไหมพี่อ้อย พี่อ้อยโชคดี โชคดีกว่าพี่กิฟตั้งเยอะแยะมากมาย นะคะคนเราเนี่ยนะเกิดมาไม่ได้โชคดีเหมือนกันทุกคนนะ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลเห็นไหม ดูเหมือนจะช่วยได้ช่วยไม่ได้หรอกนะ เออเขาถ้าเขาไม่พร้อมให้เราช่วยเราก็ช่วยเขาไม่ได้นะ นะคะ ถ้าเขาพร้อมให้เราช่วยเราก็ช่วยเขาเต็มที่ ถ้าเขาไม่พร้อมให้ช่วยยัดยังไงมันก็ไม่เข้า เออยัดคนที่ยัดนี่แหละทุกเอง เรื่องอะไรเราจะหาเรื่องแล้วเราก็ไม่หาเรื่องทุกข์นะคะ <laughs> ให้กินน้ำถ่านไปก่อน น้ำถ่านพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะกินเอาเอาเอาเออให้กินกินก็กินไม่กินแล้วก็ปล่อยวาง ดังนั้นแล้วแต่พี่แหละได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นค่ะ ชีวิตเขาเขาเลือกเองชีวิตใครใครก็เลือกเองนะคะ เอาพี่อ้อยนะตกลงเห็นความโชคดีของตัวเองยัง หืม
เห็นแล้วค่ะครูรู้
เออพลังชีวิตปลุกขึ้นมาหน่อยตัวเองโชคดีกว่า กี่ล้านชีวิตล่ะ เออบนโลกใบนี้มีเจ็ดแปดพันกว่าล้านชีวิตพี่อ้อยโชคดีมากกว่าตั้งหลายพันล้านชีวิตบนโลกใบนี้ นะคะ ที่ได้มีมิตรดีเติมกำลังใจได้มีท่านสมณะคอยเติมนั่นนี่ได้มีพี่น้องให้ปัญญาโน่นนี่นั่น ได้รู้จักเรียนรู้วิธีล้างกิเลส ได้ฟังธรรมะ ได้ใช้ยาเก้าเม็ดจะเอาอะไรอีกล่ะฮะ เออ จะเอาอะไรอีก
ไม่เอาอะไรอีกแล้วค่ะครูรู้
เออนะคะถึงตายไปก็คุ้มแล้วไปต่อชาติหน้านะคะ กิฟนี่ถึงตายกิฟก็คุ้มไปต่อชาติหน้าและไปต่อชาติต่อๆไป เรื่องอะไรเราจะหยุดเรานะคะโอเคไหม
ค่ะครูรู้
เออเป็นดีขึ้นไหมเนี่ยปลุกอยู่ตั้งนาน
ดีขึ้นค่ะ
เออมาปลุกทุกวัน มาทุกวันมาเติมทุกวันนะคะ นี่แหละพลังงานพลังชีวิตไปต่อได้ <laughs> อ้าวสาธุค่ะ